หมากม่วงสุกครับ หมากม่วงครับ หรือมะม่วงสุกครับ พี่น้องครับ อยู่ที่นานะครับ เฮาก็ไปเก็บเอาหมากม่วงนะครับ มาไว้นะครับ ไว้เฮ็ดหมากม่วงแผ่นเด้อครับเด้อ หมากม่วงสุกหลายๆ ครับยามนี้ ผลไม้ตามฤดูกาลครับ มะม่วงสุกครับ
มันคือเหม็นๆ น่ะ
รสชาติก็จะออกหอมๆ หวานๆ นะครับ แต่ว่าเราจะเก็บรักษาด้วยการแปรรูปนะครับ เป็นมะม่วงกวน แล้วเอาไปตากเป็นมะม่วงแผ่นนะครับ เอามารับประทานนะครับ หรือเก็บรักษาไว้เป็นปีก็ได้ครับ มะม่วงแผ่น หรือมะม่วงกวนครับ นี่ครับ มาดูด้วยครับเด้อ มะม่วง ดกๆ ครับ อยู่นาครับ
กินไหม
เตรียมไว้เฮ็ดมะม่วงแผ่นครับ มะม่วงแผ่น
จะกินไหมเนี่ย
อาบน้ำมาเฮิงแม่
ครับ มะม่วงกวนครับ อันนี้กะฝรั่งครับ ฝรั่ง ฝรั่งกิมชุงนะครับ
ขึ้นหลังกับเอื้อไป
เป็นผลไม้ครับผม
แม่ไม่หนีหรอก พี่ก็ไปกับแม่
พี่ก็ไปกับแม่อยู่ พี่ไม่หนีหรอก แม่ไม่หนีหรอก